ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายวันเสาร์ ในวันนี้ จะได้บรรยายในชุด สิ่งที่ท่านยังไม่รู้จัก สืบต่อไปอีก เพราะมันยังไม่จบ หรือก็เพราะอาตมาอยากจะบรรยายก็ได้ สิ่งที่ยังไม่รู้จักนะมันยังมีอยู่มาก จะต้องว่ากันไป กว่าจะหมดสิ้น แล้วมันก็รู้จักเองรู้จักสิ่งที่ควรรู้จักขึ้นมาได้ แทนที่ พระพุทธเจ้าที่ยังไม่รู้จักพระธรรมที่ยังไม่รู้จักพระสงฆ์ที่ยังไม่รู้จักธรรมะ อะไรที่ยังไม่รู้จัก พูดมาหลายเรื่องแล้ว เรื่องสุดท้ายเมตตาที่ท่านยังไม่รู้จัก ส่วนวันนี้ออกจะแปลกหน่อย ศรัทธาที่ท่านยังไม่รู้จัก แม้ว่าบางคนจะมีศรัทธาอยู่ท่วมหัวท่วมหูเลย แต่มันก็ยังมีศรัทธาที่คนนั้นยังไม่รู้จัก เลยต้องพูดกันหน่อย ศรัทธาที่ท่านยังไม่รู้จัก ขอให้ฟังดีๆเพราะมันเป็นเรื่อง หญ้าปากคอกและเอามาพูดกันอย่างที่ มันไม่ใช่หญ้าปากคอก เรื่องศรัทธามันก็มี พูดได้เป็นสองฝ่ายคือเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือว่าเชื่อตัวเองหรือเชื่อผู้อื่น มันมีเหตุปัจจัยของมันเอง ศรัทธาที่โง่เขลางมงาย มันก็มีเหตุปัจจัยของมัน ศรัทธาที่ไม่งมงาย มันก็มีเหตุปัจจัยของมัน ท่านจึงแยกแยะกัน แล้วก็ ศึกษากันทีละเรื่อง ในชั้นต้นนี้เราจะพูดเรื่อง เชื่อ กับไม่เชื่อ เชื่อกับไม่เชื่อ ให้มองเห็นให้ชัด ว่ามันมีอยู่อย่างไร ไม่ใช่ว่า เชื่อแล้วจะดีไปหมดถูกไปหมดบ้าก็มี ไม่เชื่อ ก็ไม่ใช่ว่าจะผิดไปหมดหรือถูกไปเสียทั้งหมด ที่ที่ที่มีประโยชน์ก็มีที่ไม่มีประโยชน์ก็ก็มี ดังนั้นเราจะต้องพูดกันไปทีละเรื่อง ให้ชัดเจนให้แน่นอน เอาพูดถึงเรื่องเชื่อ เชื่อ กันก่อน เชื่อ พวกแรกนั่นก็เรียกว่า เชื่อ ที่อันตราย ความเชื่อที่อันตราย เราจะพูดพวกที่สองคือความเชื่อที่ไม่อันตราย สำหรับความเชื่อที่อันตรายก็คือว่า เชื่อเพราะตัวเองไม่มีความรู้ต้องเชื่อผู้อื่น ก็เชื่อตะพึดไปโดยไม่ต้องคิดนึกอะไรก็เรียกว่า เชื่อตามตามกันไปหรือเชื่ออย่างงมงาย อย่างนี้มันเป็นอันตราย และมันยากที่จะเป็นประโยชน์ได้เพราะเชื่ออย่างงมงาย เชื่อเพราะว่าตนไม่อาจจะเห็นเองไม่อาจจะเข้าใจเอง ก็ ต้องเชื่อตามผู้อื่น น่าจะเป็นเรื่องสถานที่ ที่ตนไม่เคยไป คนอื่นก็เคยไปเขามาเล่าให้ฟังมันก็เชื่อ แต่มันก็ไม่สำเร็จประโยชน์ เหมือนที่ว่าเราเคยไปเห็นมาเอง เพราะมีทางที่เขาจะ เล่าผิดเข้าใจผิดอะไรอยู่ได้เหมือนกัน ทีนี้เชื่อเพราะว่าเป็นคนโง่ เป็นคนเชื่อง่าย อย่างที่เรียกในภาษา กรรมฐานว่าศรัทธาจริตศรัทธาจริต มันเชื่อเป็นนิสัยเชื่อเป็น ความเคยชินนี่ อย่างนี้ก็มี แล้วก็ตามธรรมดา คนเราก็เชื่อ ตามที่กล่าวไว้ในกาลามสูตรสิบประการ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่ให้เชื่อตามนั้นอย่าไปเชื่อตามนั้น แต่คนเรามันก็เชื่อตามนั้นแหละสิบประการนั่นแหละนี่ เรื่องกาลามสูตรสิบประการนี่มีประโยชน์ขอให้สนใจศึกษาให้เป็นที่เข้าใจกันให้ละเอียด ให้ชัดเจน คนธรรมดาเนี่ยเชื่อตาม ที่กล่าวไว้ในกาลามสูตร คือเชื่อ เพราะได้ฟังตามตามกันมาคือบอกตามตามกันมาแล้วก็เชื่อนี่เป็นคนของคนธรรมดา แล้วทำตามตามกันมาทำตามตามกันมาเป็นประเพณีเป็นประเพณี นี่ก็เชื่อ เราทำตามที่มันเล่าลือเล่าลือกันอยู่กระชอน เล่าลือทางขลังทางศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้เล่าลือกันอยู่กระชอนนี่ก็นี่ก็เชื่อ นี่ก็เชื่อเพราะว่า นี่อยู่ในพระไตรปิฎกในปิฎกเลยในปิฎกในตำราในปิฎกหรือพระไตรปิฎกอะไรก็ตามเพราะมันมีที่อ้างในปิฎกก็เชื่อนี่ คนก็เชื่อ อะไรนะก็ให้อ้างพระไตรปิฎก แล้วก็เชื่อโดย ตรรกะ วิธีคิดอย่างตรรกะ เป็นเรื่องเหตุผลง่ายๆตามประสาเด็กๆ นี่ก็เชื่อแล้วเชื่ออย่างนัยยะคือคิดอย่างลึกซึ้งคาดคะเนทบทวนไปมาอย่างลึกซึ้ง แล้วก็เชื่อเพราะว่า ตามอาการตามอาการเชื่อไปตามอาการตามความเคยชิน ตามลักษณะที่เรียกว่า common sense แล้วก็เชื่อเพราะเหตุว่า มันทนทนได้กับความคิดของของเรา เราไปพิสูจน์มันแล้วมันทนได้กับการพิสูจน์ของเราเราก็เชื่ออย่างนี้ แล้วก็เชื่อ เพราะว่าผู้พูด มีลักษณะที่น่าเชื่อ มันก็เชื่อ แล้วก็เชื่อเพราะว่า ผู้พูดนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์ของตนเองแล้วก็เชื่อ นี่เป็นคนธรรมดาก็เชื่อตามกาลามสูตรนี่กันทั้งนั้นแหละ แต่พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่า เชื่อด้วยเหตุเพียงเท่านั้น ก็ให้ดู ด้วยสติปัญญา อย่างอื่นอีก ซึ่งจะพูดทีหลังซึ่งจะกล่าวทีหลังเพราะมันมีอีกข้อที่ว่าต้องเชื่อ ในในส่วนนี้เชื่อเพราะ ตัวเองไม่มีความรู้อะไรต้องเชื่อผู้อื่น แล้วก็เชื่อ เพราะไม่อาจจะเห็นเองไม่อาจจะเข้าใจได้ด้วยตนเองยังไงก็ คิดเองไม่ได้ แล้วก็เชื่อเพราะ นิสัยเชื่อง่ายนิสัยโง่นิสัยศรัทธาจริต เชื่อหลับหูหลับตาเชื่องมงาย นี่ก็เชื่อตามปกติวิสัยของคนธรรมดา อย่างที่กล่าวไว้ในกาลามสูตรสิบอย่างนะนี่เรียกว่าเชื่อ เชื่อที่อันตราย เชื่อที่ไม่อาจจะไปถึงที่สุดของการดับทุกข์ คราวนี้ก็มาถึงเชื่อที่ไม่อันตรายอีกหมวดที่สองเชื่อที่ไม่อันตราย เชื่อเพราะ เห็นด้วยเหตุผล ชอบใจ พอใจ ในเรื่องนั้นๆ นี่ก็เชื่อเพราะอาจจะเห็นตาม ด้วยตนเองว่ามันจริง มันจริง คือใคร่ครวญโดยโยนิโสมนสิการแล้วเห็นว่ามันจริง นี่ก็เชื่อเหตุผลที่มันแสดงอยู่ที่นั่นแล้วที่นั่นแล้ว เหตุผลที่แสดงอยู่ในตัว คำที่พูดนั่นแล้วไม่ต้องเชื่อผู้พูด ไม่ต้องเชื่อตัวคำพูดแต่เชื่อเหตุผลที่มีอยู่ในคำพูด นี่เชื่อที่จะให้เอาตัวรอดได้ เป็นเชื่ออีกพวกฝ่ายที่ไม่อันตรายเอา มาพิจารณากันทีละอย่างละอย่าง ข้อแรกมันเป็นธรรมดาถ้าเราเห็นด้วยเราพอใจเราชอบใจแล้วมันก็เชื่อนี่มันช่วยไม่ได้ ของบุคคลผู้มีสติปัญญา ใคร่ครวญพิจารณา ชอบใจเพราะว่า มันมีอะไรแสดงว่ามีประโยชน์ว่า ไม่มีโทษ เป็นที่แน่ใจแล้วก็เชื่อ นี่ก็เป็นธรรมดาอยู่มากเกือบจะไม่ต้องอธิบาย ที่ที่เชื่อ เพราะอาจจะเห็นด้วยตนเองว่าจริง นี่ก็เป็นหลัก คำสอน ว่าเมื่อ จะ เมื่อได้ยินได้ฟังเมื่อได้ยินได้ฟังเรียกว่าปรโตโคโสได้ยินผู้อื่นพูด แม้พระพุทธเจ้าตรัสก็เรียกว่าผู้อื่นพูด พอได้ยินผู้อื่นพูด แล้วก็เอามาทำโยนิโสมนสิการ มันมาหลังจากปรโตโคโส คือคำบอกกล่าวโฆษณาของผู้อื่นที่เขาสอนสอนกันบอกกันเรียกว่าเรียกว่าปรโตโคโส หลังจากได้ยินตามวิธีนั้นแล้วเอามาทำโยนิโสมนสิการ สำเร็จประโยชน์อยู่ที่ทำโยนิโสมนสิการ โยนิ แปลว่าต้นเหตุต้นเหตุ มนสิการแปลว่าทำไว้ในใจ โยนิโสโดยต้นเหตุมนสิกาโรทำไว้ในใจโยนิโสมนสิกาโร ก็ทำไว้โดยในใจถึงต้นเหตุ หมายความว่าได้ยินอะไรมาอะไรมาก็ ท